สวัสดีครับพี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดเน้นๆไปอีก 2 ตัวแล้วกันนะครับผมแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มของผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับเมื่อวานก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมก็พลาดไปตัวเดียวคู่เซนต์แพทริกนะผมให้ที่สกอร์ต่ำไปนะผมโอ้โหจบไปด้วยสกอร์2-1นะผมอุตส่าห์ยิ้มสบายใจและครึ่งแรกจบ 0-0 นะ มาครึ่งหลังยิงกันไปถึง 3 ลูกเลยครับและที่เหลือก็เข้าไปถึง 2 ตัวแล้ววันนี้ที่ผมมาจัดให้ก็เป็นบอล ยูโรเปียน U19 นะครับผมก็เป็นคู่แรกเลยนะผมเตะเวลา 4 ทุ่มนะคู่อังกฤษเจอกับทางอิตาลีนะครับผมอังกฤษนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดถือว่าดูดีอย่างมากนะ5นัดสุดเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางอิตาลีฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ไป 1 นะครับคู่นี้นะผมสถิตินัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับผมก็เป็นทางอิตาลีนะผมในปี 2016 ที่ชนะอังกฤษไปได้นะครับแต่ถ้าพูดจริงๆแล้วนะครับผมก็อังกฤษเข้ารอบมาด้วยที่ 1 ของกรุ๊ปนะครับผมส่วนทางอิตาลีเป็นที่ 2 ของกรุ๊ปนะที่ต้องมาเจอกันนะครับ อังกฤษนะครับผมก็นัดล่าสุดก็ชนะอิสราเอลมาได้1-0ก่อนหน้านั้นนะผมชนะเซอร์เบีย 4-0 ชนะออสเตรีย 2-0 นะผมถือว่าฟอร์มดีอย่างมาก ส่วนทางอิตาลีนะครับผมก็เพิ่งโดนฝรั่งเศสตบไปถึง4-1นะครับผมก่อนหน้านั้นฟอร์มไปเยือนชนะสโลวาเกีย 1-0 แล้วบุกไปเยือนเบลเยียมนะผมชนะมา 2-0 นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็ ดูจากฟอร์มหลายๆอย่างแล้วนะครับผมก็ฟอร์มจากอังกฤษก็ต้องยอมรับว่าอังกฤษดูดีกว่าจริงๆนะผม อิตาลียังโชว์ฟอร์มแบบว่ายังไม่โดดเด่นอะไรถึงขนาดนั้นนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าอังกฤษนะครับผมในอะคาเดมี่ของอังกฤษดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าอังกฤษคว้าชัยไปได้แน่ๆ1ลูกมีแน่นะครับผมและเปิดแฮนดิแคปมาแค่ครึ่งเดียวไงก็ได้ยิ้มเต็มปากแน่นอนจิ้มไปที่อังกฤษได้เลยนะครับผม แล้วมาดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมที่ผมมาจัดให้ก็เป็นยูโรเปียน U19 เหมือนกันนะผมคู่ฝรั่งเศสเจอทางอิสราเอลนั่นเองนะครับฝรั่งเศสนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะไป 4 และแพ้ไป 1 แต่4นัดหลังสุดเขาชนะหมดเลยนะส่วนทางอิสราเอลฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นะครับ และ head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันทั้งหมด 3 นัดนะครับผมเป็นทางอิสราเอลนะครับผมที่ไม่สามารถชนะฝรั่งเศสได้เลยนะผมแพ้ไป 2 และเสมอไป 1 นะครับผมและปี 2019 นะครับผมก็เจอกันก็โดนฝรั่งเศสกดไปถึง3-0นะครับ มาดูนัดล่าสุดของทางฝรั่งเศสนะผมโชว์ฟอร์มโหดตบอิตาลีไป4-1นะครับก่อนหน้านั้นชนะโรมาเนีย 2-1 และชนะสโลวาเกีย 5-0 นะครับผมคือมาตรฐานของฝรั่งเศสสูงมากตอนนี้นะครับส่วนทางอิสราเอลนะผมนัดล่าสุดก็เพิ่งพ่ายให้กับทางอังกฤษไปนะครับผม1-0ก่อนหน้านั้นนะผมชนะออสเตรียมา 4-2 นะครับผมแล้วบุกไปเยือนเซอร์เบียเสมอ 2-2 นะครับก็เป็นทางฝรั่งเศสนะครับผมก็เป็นทีมต่อนะก็เขาเข้ามาในที่ 1 ของกรุ๊ปนะครับผมก็ชนะอิตาลีมาด้วยนะที่ว่าโชว์ฟอร์มร้อนแรงเลยและอิสราเอลเข้ามาในที่2นะก็เหมือนว่าที่ 1 เจอที่ 2 นั่นเองนะครับและฝรั่งเศสนะต้องยอมรับในจุดหนึ่งว่าอะคาเดมี่เขาก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าเปรียบเทียบแล้วผมมั่นใจเลยว่า 2 คู่นี้ต้องเจอกันแน่ๆแล้วกับอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยต้องชิงแชมป์กันแน่นอนนะและนี่ผมเลยมองว่าฝรั่งเศสนะครับผมถึงแฮนดิแคปจะเปิดมาถึงลูกครึ่งไงก็ยิงถึงแน่นอนจิ้มไปที่ฝรั่งเศสได้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็จัดให้นะผม2ตัวเน้นๆนะครับผมก็มีฝรั่งเศสและอังกฤษนั่นเองนะครับผมแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งนะผมใครอยากเข้ากลุ่มผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ